Do it! Just do it!
มันว่างเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮะก็
ยินดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปพูดก่อนนะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับ
เอาใหม่ สามสองหนึ่งสวัสดีครับ
เอาไม่พูดอ่ะ
อ้าวคุณพูดใช่ไหม
เออไม่พูดเอาใหม่เอาใหม่
เออ เอาใหม่เอาสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการมันว่างเกิ๊น
ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับ นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมจีกันครับ
แล้วก็มาให้นะครับ
โดยรายการมันว่างเกิ๊นฮะหายสาบสูญมาเป็นเวลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบห้าเดือนปะ
สิบห้าเดือนก็ใช่เหรอ
ไม่รู้อะแต่รู้มาเกินปีอะ
เอาง่ายๆว่าบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามีรายการนี้ก็ได้ครับ
ใช่มันลืมไปแล้วมันสาบสูญไปแล้ว
มันหายสาบสูญ
นี่ไม่พูดถึงอีกรายการหนึ่งนะ
นี่ยังไม่พูดถึงรายการเมื่อ
เมื่อ
สามป
สามปีที่แล้ว
ี น่าจะเออสามแหละน่าจะเกินแล้วด้วยแหละโอเคครับวันนี้เราก็มีประเด็นนะครับเกี่ยวกับอะไรนะให้คุณมาขั้นเกริ่นก่อนเนี่ย
เออมาแล้ว คือผมได้ไปเปิดเจอคลิปหนึ่งใน YouTube มาเป็นคลิปที่แบบเป็นกระแสไวรัลมากเลยคือแบบคนเอามาตัดต่อเยอะเป็นคลิปของนักแสดงพระเอกในเรื่อง Transformer ชื่อดังฮะชัยอาราบับใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไปเล่นหนังให้ป๋าเบวิ่งฝ่าระเบิดจนเดี๋ยวนี้กลายเป็นติดแตกครับทำตัวอะไรไม่รู้หลายอย่างเลยทั้งไปวิ่งไล่คนตอนจัด
ใช่ ติดแตกฮะ คน จัดไปต่อยคนในโรงหนัง
เออใช่เอาถุงครอบหัวโอ้เยอะ
เยอะฮะอธิบายไม่หมดอ่ะก็นะฮะหลังจากที่เขาหายไปก็น่าจะนานอยู่นะหลังจาก Transformer ภาคสาม
ก็ ก็ ก็มีหายนะก็ยังวนเวียนอยู่แหละ
ไม่ก็มันแบบหมายถึงแบบว่าไม่ค่อยมีผลงานโดดเด่นขึ้นมา
มันก็มีอยู่บางเรื่องนะ
ก็ไม่หมายถึงว่าแบบผลงานโดดเด่นไงก็เขาแบบเหมือนแบบเลือกมากกว่า
อ๋อ อ๋อเรื่องมากกว่า
เลือกที่จะเล่น
อ่า
มากกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่
หายไปนานพอสมควรนะฮะแล้วก็กลับมาอีกครั้งนึงครับผมกับเขาเรียกว่าเป็นกระแสเลยของโซเชียลมีเดียไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้
ใช่ อืม
นะผมกับสโลแกนที่มีชื่อว่า
Do it! Just do it!
Just do it Just do it เนี่ยเป็นคลิปอะไรครับผมคุณหมาท่าน
Do it เป็นคลิปที่ไออาร์แบบพูดถึงแรงบันดาลใจฮะพูดประมาณว่าความฝันต้องทำให้เป็นจริงจะรออะไรอ่ะแค่ทำมันอ่ะทำมันดิทำมันประมาณนี้
นั่นแหละครับผมก็คือเป็นคลิปที่แบบเขามานั่งอธิบายเกี่ยวกับว่าประมาณว่า
เออพูดสร้างแรงบันดาลใจ
สร้างแรงบันดาลใจ inspiration ให้ตัวเองว่าแบบว่าเราเนี่ยชอบพูดเสมอว่าเราอยากฝันอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ยอมลงมือทำเนื่องจากว่าเขาติดแตกไปแล้วเขาก็เลยมีกิริยาการท่าทางแปลกๆหลัง
ใช่ อืม ใช่ อ่าแบบท่าทางที่แบบ
G screen พอไอ้กิริยาเนี่ยมันเกิดขึ้นเท่านั้นแหละครับแล้วมันเป็น
โอ้ใช่
G screen ด้วย
ใช่
คนก็เลยเอาไปตัดต่อกัน
ตัดต่อแม่งตัดง่ายชิบหายเลยยีสกี
ตัดต่อกันเอาไม่ว่าจะไปใส่หนังเรื่องนู้นเรื่องนี้ใส่อะไรแบบโหทำเป็นเพลงอะไรขึ้นมาครับผมเป็นกระแสมากเลยประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วครับผมวันนี้ครับคอสบิทแล้วก็ไม่พลาดที่จะมาเล่นกับเขาบ้างนะฮะ
ใช่เพลงทำเป็นเพลงขึ้นมาได้ ใช่ ใช่ครับตามนั้นเลย
ตามนั้นเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่า just do it ของพวกเราจะเป็นยังไงครับผม
Do it ไง ไปชมครับ
มันว่างเกิ๊น
Do it! Just do it! Don't let be dream your dream.
จะยากอะไรก็แค่ทำมัน
Just do it!
แค่ ทำมัน
Don't giving up and just just do it.
เข้าใจ
Do it.
ทำมันดิ ฮะ มันยากตรงไหน
Just do it.
กวาดบ้านทุกวันน่ะ ต้องทำมัน ทำมันดิ ทำมัน
Do it. อย่าปล่อยให้ความฝันที่มีผมสวยงามของคุณ ต้องหายไป ไม่ใช่เมื่อวานพูดว่าจะทำวันนี้แต่คุณต้อง หวีมัน หวีมัน
ทำมัน
หวีมัน
หวีมัน หวี
คุณย่าเคยบอกผมไว้ว่า just do it. Do it. Do it. Just do it.
คนส่วนใหญ่จะจะแปรงฟันแต่ไม่ได้แปรง แค่คุณ
Do it.
ทำมันอ่ะ ทำมันดิ
Just do it. Don't let the thing you do. It's just do it. Do it.
Just แค่ ทำมัน
Just do it. Do it.
ล้างหน้า มันจำเป็น ต้องทำทุกวัน ทำไม ล้างหน้าไม่ใช่เรื่องยาก แค่ลงมือทำ แค่มีใจศรัทธา มันก็ทำได้ เพียงแค่ ทำมันทำมัน ทำมัน ฮะ
มันว่างเกิน
แล้วทำทำไงต่อเนี่ยฮะ
แอคท่าแอคท่า
ไอ้ค่าค่าอะไร
อ่า ท่าสิ้นคิด